บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.ยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมพลังงานและธุรกิจแห่งอนาคตอย่างต่อเนื่องตามกลยุทธ์ สี่ เอส ขององค์กร ซึ่งหนึ่งในกลยุทธ์ เอส สาม คือการลงทุนด้านนวัตกรรมจากธุรกิจใหม่และธุรกิจแบตเตอรี่ โดยล่าสุดบริษัท NUOVO Plus จำกัด บริษัทในกลุ่มบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี ร่วมกับบริษัท Gotion High-Tech จำกัดของจีน เปิดโรงงานและเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ภายใต้ชื่อ บริษัท NV Gotion จำกัด เพื่อสร้างความแข็งแกร่งในตลาด อี วี ไทย พร้อมเดินหน้าสู่ผู้นำสายการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน สร้างนวัตกรรมพลังงานสะอาด สนับสนุนอนาคตใหม่ของการเดินทาง NV Gotion ผู้นำธุรกิจนำเข้า ประกอบ และจัดจำหน่ายโมดูลแบตเตอรี่และชุดแบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานและยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยกำลังการผลิตเริ่มต้น สี่ กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี และพร้อมขยายกำลังการผลิตเป็น แปด กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีในอนาคต
ตัวบริษัท Gotion High-Tech นะครับซึ่งเป็นบริษัทแบตเตอรี่ระดับโลกรายหนึ่งนะครับจากประเทศจีน จริงๆแล้วตัว พี ที Group เนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์กับ Gotion ในการลงทุนที่บริษัท ทเวนตี้โฟร์ เอ็ม ซึ่ง Gotion เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นด้วยณเวลานั้นนะครับเราก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของโอกาสในการเติบโตเรื่องของ อี วี Value Chain และแบตเตอรี่ Value Chain ในประเทศไทย เพราะว่าตลาดเรากำลังเติบโต ซึ่งทาง Gotion เนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างมาก โรงงานที่เราเปิดวันนี้นะครับก็เรียกว่าเฟสหนึ่งนะครับก็จริงๆเราขยายได้ถึง สี่ จิกะวัตต์อาวแต่เราเริ่มต้นจาก สอง จิกะวัตต์อาวนะครับแต่ว่าเรามีแผนใน สอง เฟสเนี่ยอาจจะได้ถึง แปด จิกะวัตต์อาวซึ่งจะสามารถรองรับตัวการผลิตรถยนต์ได้อีกจำนวนมากนะครับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับก็เป็น แอล เอฟ พี นะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นจุดแข็งของทาง Gotion เลยเนี่ยเราก็พร้อมผลิตแล้วนะครับ
โดยการเกิดขึ้นของโรงงานประกอบชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนระดับ Gigafactory แห่งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับประเทศไทยจากการเป็นผู้นำเข้าก้าวสู่การเป็นผู้ผลิต และพัฒนาตัวเองสู่การเป็นผู้ส่งออกแบตเตอรี่ลิเธียมในอนาคต NV Gotion จะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ช่วยให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สามารถรักษาจุดยืนความเป็นผู้นำของฐานการผลิตยานยนต์ในภูมิภาคตอบสนองแนวทางของคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติที่ออกมาตรการผลักดันเป้าผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และสอดรับกับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของ จี พี เอส ซี เพื่อร่วมขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero Emissions ให้ได้ภายในปี สองพันหกร้อยสาม มุ่งหน้าสู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำ ตอบรับนโยบายเศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทย สร้างสังคมความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน จี พี เอส ซี นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life